ผมถูกหัวหน้างานสั่งพักงานแล้วเอาใบลาออกให้ให้เซ็น แต่ผมยังไม่เซ็นแล้วผมควรทำยังไงเอ่อในกรณีอันนี้ผมพูดตามกฎหมายก่อนเนาะในกรณีที่เราเนี่ย ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยตามกฎหมายแล้วนายจ้างเนี่ยจะสั่งพักงานลูกจ้างไม่ได้เว้นแต่จะมีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเนี่ย ให้สามารถทำได้ แล้วก็นายจ้างเนี่ยจะต้องมีคำสั่งเป็นหนังสือ และระบุข้อหาหรือ สิ่งที่ลูกจ้างเนี่ยกระทำความผิด แล้วการสั่งพักงานนั้นน่ะจะสั่งพักงานได้ไม่เกิน เจ็ด วันครับผม และต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าก่อน ส่วนเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องค่าจ้างเนี่ยถ้าไม่ได้มีข้อตกลงอะไรไว้นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างให้ระหว่างที่สั่งพักงานด้วยครับ ดังนั้น ในกรณีนี้ถ้าเกิดถูกสั่งพักงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้างเนี่ย แล้วให้เซ็นใบลาออกอันดับแรกใบลาออกห้ามเซ็นครับส่วนการสั่งพักงานถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในส่วนนี้เราสามารถร้องไปที่พนักงานตรวจแรงงานได้หรือสามารถฟ้องศาลได้ครับ หากท่านใดต้องการปรึกษาคดีต้องการแจ้งความหรือต้องการให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายเรื่องไหนให้ก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ